คอนเทนเนอร์โชว์เคสรีวิว ตู้บ้านสำนักงาน สามสิบหก ตารางเมตร แบบมีห้องน้ำภายใน สวัสดีครับท่านผู้ชม คอนเทนเนอร์โชว์เคสมีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ผมพาท่านผู้ชมมารีวิวตู้ หกคูณหก นะครับ ที่ทางลูกค้าสั่งผลิต แล้วเตรียมจะส่งที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่นะครับ กว้าง หก เมตร ยาว หก เมตร สูง สองเมตรเจ็ดสิบ โครงสร้างทั้งหมดครับ เป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิม และถูกพ่นทับด้วยสีกันสนิมของ ที เอ Red Oxide และพ่นทับด้วยสีจริงของโครงสร้าง อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นคือสีของ น้ำเงิน ที โอ เอ Krypton ครับ ตัวตู้นะครับเป็นตู้ สามคูณหก คูณสองเมตรเจ็ดสิบ มาประกบกัน อยู่ที่ด้านยาวก็จะกลายเป็น หกคูณหก อย่างที่ผมแจ้งไป สามสิบหก ตารางเมตร แบบมีห้องน้ำภายใน ฟังก์ชันรายละเอียดของประตูและตำแหน่งหน้าต่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการการใช้งาน อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตู้ใบนี้จะมี หนึ่ง ประตูบานเปิดแล้วก็ สี่ หน้าต่าง บาน เลื่อนสลับของฮอฟเฟนทั้งหมดพร้อมมุ้งลวดครับ ตัวโครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์เสร็จแล้วตัวผนังและหลังคาที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นสีขาว จะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีรีดลายวอลเปเปอร์ทั้งบนและล่าง ส่วนตรงกลางครับจะมีฉนวนกันความร้อน ฉนวนตัวนี้เรียกว่า Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านบน แผ่นเหล็กเคลือบสีด้านล่าง ตรงกลางครับเป็นโฟมหนา สอง นิ้ว F grade นะครับเป็น food grade โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของเขาคือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ ซึ่งเรานำมาใช้เป็นฉนวนของผนังและหลังคาของตัวตู้ใบนี้ที่เห็นเป็นสีขาวครับ มาดูด้านซ้ายมือของตัวตู้ครับ ด้านซ้ายมือจะมีตำแหน่งของอย่างที่ท่านผู้ชมเห็น power plug ตัวผู้ตัวเมีย นะครับ แบบกันน้ำ แยกเป็นสองชุดให้นะครับ พร้อมสายกราวและแท่งกราวครับ ก็จะมีด้านนี้ให้หนึ่งตู้นะครับ และก็อีกหนึ่งตู้นะครับ เพราะว่าเป็นตู้สามคูณหกมาประกบกัน ส่วนด้านหลังครับ จะเป็นหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนมีให้สองชุดครับ ขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรสิบเซนพร้อมมุ้งลวดและกันสาดให้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตู้ใบนี้มีห้องน้ำภายในขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบก็จะมีระบบท่อยื่นออกมาให้ แล้วเราก็จะไปต่อท่อที่หน้างานทางลูกค้าก็สามารถจ้ำน้ำจ้ำไฟได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านข้างครับจะมีพัดลมดูดอากาศสองตัวให้ของฮาตาลิ เสร็จแล้วครับตัวนี้จะมี ตำแหน่งของ หน้าต่างบานเลื่อนอีกสองชุดนะครับ เป็นของฮอฟเฟนเหมือนกันครับ นี่คือรายละเอียดภายนอกของตัวตู้ หกจุดศูนย์ศูนย์ คูณ หกจุดศูนย์ศูนย์ ใบนี้ครับ ตัวตู้นะครับมีหูหิ้วสำหรับยกและเคลื่อนย้าย เราจะไปประกอบสองตู้ สามคูณหก กันที่หน้างานอีกทีครับ ด้านหน้าครับหน้าต่างบานประตูบานเลื่อนสลับครับ ขนาด สองเมตรคูณสองเมตรห้าเซนของฮอฟเฟน พร้อมมุ้งลวดนะครับตรงนี้คือมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วครับ ก็บานใหญ่เลื่อนสลับได้ทั้งสองฝั่งแล้วก็มีตัวล็อกให้ครับ เข้ามาด้านในของตัวตู้ครับ อย่างที่ผมแจ้งไปตู้มีฉนวนกันความร้อนเรียบร้อย ดังนั้นเสียงภายนอกจะลดลงเสียงผมจะชัดเจนขึ้น แล้วก็เวลาเปิดติดตั้งเครื่องปรับอากาศเขาสามารถที่จะเก็บเสียงได้ แล้วก็เก็บความเย็นได้ดีครับ มาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ผมขออนุญาตที่เริ่มที่ตู้ควบคุมครับ ตู้ควบคุมเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit นะครับ มีให้ สอง ชุดคือด้านนี้ หนึ่ง ชุด แล้วก็ด้านไกล หนึ่ง ชุด อันนี้ตู้แค่ประกบไว้ test เฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวประกบหน้างานแล้วก็ซีล แล้วก็เก็บงานอีกหนึ่งครั้งครับ หลอดไฟครับเป็น แอล อี ดี ของ Philips ภาพรวมทั้งหมดจะมีทั้งหมด แปด หลอดครับ สวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ครับ มีให้ สอง ชุดนะครับ ก็จะควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี Philips ทั้ง แปด หลอด ปลั๊กคู่กาวครับมีให้ทั้งหมดนะครับ แปด ชุดครับ เป็นของฮาโก้ครับ พื้นครับเป็นสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลและปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้หนา สอง มิลครับ แล้วก็มีคิ้วบัวพลาสติกให้รอบตู้เรียบร้อยครับ หน้าต่างครับ สี่ ชุดครับ เป็นบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟน สามารถกำหนดตำแหน่งต่างๆได้ครับ ครบถ้วนนะครับสำหรับรายละเอียดของตัวตู้หกคูณหก มาดูรายละเอียดของห้องน้ำกันก่อนครับ ห้องน้ำครับขนาดหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบ สูงสองเมตรเจ็ดสิบ แล้วก็ตัวผนังเนี่ยสามารถอาบน้ำได้กันเชื้อราได้ แล้วก็มีส่วนกันความร้อนเหมือนกัน ทางเข้าครับสวิตช์ปิดเปิดเป็นของฮาโก้ ลูกบิดเป็นของเยลครับ สวิตช์ปิดเปิดเนี่ยจะควบคุมทั้งหลอดไฟ แอล อี ดี ของ Philips และพัดลมดูดอากาศฮาตาริ หก นิ้วครับ พื้นครับปูกระเบื้องแกรนิโต้นะครับ สามสิบคูณสามสิบ ปูสูงขึ้นหนึ่งแถว สุขภัณฑ์เป็นของคอตโต้ อ่างล้างหน้ากระจกเงาพร้อมเคาน์เตอร์ ฝักบัวอาบน้ำที่ใส่สบู่ครับ แล้วก็ที่ใส่กระดาษทิชชู่ พัดลมดูดอากาศ และราวแขวนผ้าครับ นี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ครับ มีระบบท่อน้ำเข้าน้ำออกแล้วก็ฟอร์เดมีให้สองชุดครับก็ครบถ้วนนะครับสำหรับตู้ประกอบใหม่ หกคูณหก แบบมีห้องน้ำภายในครับ ฟังก์ชันครบนะครับ สามารถอย่างที่ผมแจ้งไปสลับตำแหน่งประตูหน้าต่างได้ เพิ่มห้องน้ำใหญ่กว่านี้ได้ หรือจะลดห้องน้ำเล็กกว่านี้ได้ ราคาก็แล้วแต่ออปชันที่เพิ่มขึ้นไปครับโอเคนี่เรียบร้อยนะครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดหรือข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ ไลน์ โอ เอ ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ขอขอบคุณคุณลูกค้าสำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชม ยังไงผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ